สวัสดีครับ สวัสดีเฮงเฮงฟาร์มครับ ผมชื่อจารุวัฒน์พิไลพันธ์ ชื่อเล่นชื่อป้อมครับ อยู่บ้านตลาดแหลงหมู่ 14 นะครับผมอำเภอบ้านเขว้าจังหวัดชัยภูมิครับ ต้นที่ผมมาทำเกษตรก่อนหน้านี้ครับ ผมเกิดกรุงเทพครับ เกิดกรุงเทพไปโตปทุมเรียนต่อนครนายก แล้วก็ไปได้เมียอยู่ที่ เชียงใหม่ครับ ก็ก่อนหน้าที่ผมจะมาชัยภูมิไปอยู่เชียงใหม่มาก่อนครับ คุณแม่เขาบอกว่าอยากให้มาพัฒนาที่ชัยภูมิหน่อย เพราะว่าเขาบอกว่ามันไม่มีใครทำแล้ว เพราะว่าเขาจะยกมรดกให้ ถ้าเกิดไม่ทำเขาจะขาย ผมก็เลยไม่รู้จะทำยังไงครับผมก็เลยมาแบบไม่รู้อะไรเลย <laughs> ก็เลยมาครับก่อนผมอยู่ที่เชียงใหม่ ผมก็ค้าขายมาก่อนครับ เป็นร้านขายของชำขายลูกชิ้นทอด ขายของเล่น เปิดร้านคอมโอ้ทำมาหลายอย่างชัยภูมิอยู่ที่ชัยภูมิก็มาเริ่มปลูกข้าวปลูกมันปรากฏว่า ปลูกข้าวก็ได้ซ้ำนั่น ปลูกมันก็ได้ซ้ำนั่นครับ มันมีเหตุการณ์หนึ่งครับ ตอนที่ผมพลิกความคิดก็คือช่วงปลูกมันอยู่รอบหนึ่งก็คือผมไปวัดเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับปลูกมันครั้งหนึ่งหนึ่งรถได้ 26%เขาหักอยู่ที่ 10%ใช่ไหมครับหักสิ่งเจือปนนะครับ พอครั้งที่ 2 เราขนไปอีกรถหนึ่งวัดได้ 28%เขาหักเพิ่มเป็น 12%ครับ <laughs> ผมบอกเอ้าอย่างนี้มันได้ด้วยเหรอนั้นผมก็เลยมองว่าโอ้แบบเนี้ยเกษตรแบบเนี้ยมันไม่ใช่ทางเริ่มแนวคิดใหม่ก็คือว่าไม่เอาแล้วปลูกมันปลูกอ้อยอะไรดี ผมก็เลยมาทำถั่วฝักยาวครับ ผมก็ไปดันดินทำบ่อเล็ก ๆ ขึ้นมาเพื่อที่จะปลูกฝักยาวหน้าฝน ปรากฏว่าถั่วฝักยาวได้ดีครับ กิโลละ 20 บาทผมก็ไปขายที่ตลาดเช้าใช่ไหมครับหมด พอช่วงข้ามคืนผ่านไป เหลือกิโลละ 10 บาทฮอดบ่ซื้อเอาผมก็เลยหันมาแปรรูปครับ ผมก็มาทำอันแรกก็คือถั่วฝักยาวก็คือถั่วแซบถั่วแซบคืออะไรคือถั่วที่มาหั่นชุบแป้งทอด ชุบแป้งทอดกรอบๆแล้วเอามาเขย่าผงปาปริก้า spicy บาร์บีคิวแล้วก็จิ้มซอสมายองเนสกับจิ้มซอสมะเขือเทศขายหน้าโรงเรียนครับหน้าผมขายได้ประมาณ400-500ถั่วฝักยาวเนี่ยนะถั่วฝักยาวประมาณ 4 โล ตกโลละ100ครับ ที่ผมแปรรูปอะนะ ปรากฏว่าผมทำไปพักหนึ่งใช่ไหมครับ น้ำหมดครับ <laughs> พื้นที่ผมมันเป็นพื้นที่แห้งแล้งครับ ไม่มีชลประทาน ไม่มีทางน้ำใด ๆ ที่ผมก็คิดใหม่อีกเอ้ยน้ำมันสำคัญนี่หว่า เราจะทำยังไงดีให้สินค้าของเราเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับน้ำผมก็เลยไปค้นหาดูว่ามันมีอะไรที่แบบว่าเป็น เป็นสินค้าที่เก็บได้แล้วก็เกี่ยวข้องกับน้ำผมก็เลยไปเริ่มทำข้าวเกรียบปลาครับเป็นข้าวเกรียบปลานิลเป็นตัวนี้ชื่อแบรนด์ชื่อมีนาข้าวเกรียบปลานิลกรอบบางถ้าเรามีบ่อน้ำใช่ไหมครับเราก็เลี้ยงปลาได้ถ้าเรามีบ่อน้ำเราก็ทำเกษตรอย่างอื่นได้เพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าถ้าเราทำบ่อน้ำให้เป็นสินทรัพย์
ว่าอร่อยมาก
เราน่าจะทำเกษตรได้อีกหลายอย่างใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเรื่องน้ำเป็นเรื่องสำคัญผมก็เลยคิดแปรรูปเรื่องปลาขึ้นมาก็เลยเป็นปลาข้าวเกรียบปลามาก่อนเพราะว่ามันมาจากข้าวเกรียบถั่วฝักยาวก็เอาออกไปขายนะการตลาดผมเอาออกไปขายทั่วจังหวัดชัยภูมิเลยแต่ก่อนผมเป็นตลาดเชิงรุกครับ คำว่าตลาดเชิงรุกของผมก็คือว่าผมจะไปฝากร้านค้าทั่วจังหวัดชัยภูมิพอเราทำการตลาดออกไปมากๆมากๆมันก็ต้องใช้ทุนขึ้นมากๆทุนเพิ่มมากๆมากเข้ามากเข้าสายป่านผมมันยังไม่ยาวพอครับกำไรมันยังไม่ออกมันทำให้เราขัดสนหรือว่าขาดช่วงในการทำธุรกิจไปผมก็เลยมองว่าเฮ้ยแบบนี้ไม่ได้แล้วถ้าเรายิ่งทำยิ่งเงินยิ่งทุนยิ่งหายอย่างเงี้ยหยุดก่อนละกันผมก็เลยหยุดการส่งทั่วจังหวัดชัยภูมิให้มาส่งเฉพาะในเขตบ้านเขว้าในเขตตำบลตลาดแหลงในเขตหมู่บ้าน 4-5 หมู่บ้านพอแล้วก็คิดอย่างอื่นว่าในละแวกหมู่บ้านเราเนี่ยเราไม่ต้องส่งข้าวเกรียบอย่างเดียวได้ไหมเป็นอย่างอื่นได้ไหมผมก็เลยเริ่มทำข้าวเกรียบหรือว่าส้มเริ่มหรือว่า ล่าสุดนะครับมันเป็นข่าตะไคร้ใบมะกรูดผมไปติดต่อกับแม่ค้าที่เขาอยู่ในละแวกในหมู่บ้านดอนไฮนะครับไปขายที่ตลาดผมก็รับซื้อข่า บอกต่อเพื่อนบ้านให้บอกเอาข่ามาขายสิเอาพริกมาขายสิเอาตะไคร้มาขายสิรวมๆกันส่งให้ขายให้กับร้านค้าชุมชนที่อยู่แถวบ้านก็เลยเริ่มการทำการตลาดมาเรื่อยๆตอนแรกผมทำเกษตรแบบเยอะๆใช่ไหมครับผมก็เลยลดสเกลลงทำเกษตรแค่1งานพอ1งานผมทำยังไงผมทำเป็นเกษตรเชิงวนเกษตรหรือว่าเกษตรระบบนิเวศก็คือว่ารักษาระบบนิเวศผมอินทรีย์แบบอินทรีย์จ๋าไม่ใช้เคมีเลยผมใช้ไตโกดาม่าผมใช้บิวเรียผมใช้แมลงผมใช้วิธีการปลูกพืชที่มันผสมผสานกันมากๆแล้วก็ผมปลูกตะไคร้ กับข่าคือตะไคร้มันเป็นพืช8เดือนข่าก็เป็นพืชปีแล้วมันเป็นพืชพุ่มเตี้ยพวกนี้มันเป็น แหล่งที่อยู่ของแมลงต่างๆครับอย่างเช่นแมลงเต่าทองตัวห้ำต่างๆตัวกิ้งกือพวกนี้เขาจะไปอาศัยอยู่ในเขตพวกนี้แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องปศุสัตว์ครับ การเลี้ยงไก่หรือการทำปศุสัตว์มันช่วยให้ระบบอินทรีย์หรือระบบนิเวศเนี่ยครับมันครบสมบูรณ์ครับแต่ก่อนผมซื้อขี้วัวมาใส่นะครับผมก็เลยตัดสินใจว่าเราต้องเลี้ยงไก่ลองดูบ้างผมก็เลยไปสั่งไก่มา 100-200 ตัวกลายเป็นเครื่องกำเนิดปุ๋ยขนาด200แรงไก่ขึ้นมาก็มาใส่ไม่ได้เลยผมว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของชีวิตมากกว่าเพราะว่าถ้าเราเอาขี้ไก่มาใส่เลยเรามาใส่แค่ปีละครั้งหรือ2ครั้งใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเราเลี้ยงไก่ไก่มันอยู่ตลอดอ่ะมันเหมือนมันเลี้ยงจุลินทรีย์ให้ตลอดไส้เดือนมีให้กินตลอดกิ้งกือมีขี้ไก่ให้กินตลอดมันก็เลยทำให้ การทำเกษตรแบบอินทรีย์เนี่ยมันง่ายขึ้นจากปศุสัตว์ อันนี้ก็เป็นเรื่องการบริหารจัดการฟาร์มครับของผมเนี่ยเป็นแบบเปิดครั้งเดียวแล้วก็ทำงานใครใครมาเปิดก็ได้ ผมก็เลยทำแบบระบบวาล์วเปิดทีเดียวมันเป็นก้างปลาครับเปิดทีเดียวรดได้ทั้งสวนเลย ใครมาเปิดก็ได้ ลูกผมมาเปิดก็ได้ ใครมาเปิดก็ได้ ส่วนเรื่องฟาร์มเห็ดตอนนี้ผมก็ทำเป็น demo ครับ เป็น demo ก็คือwater system ของฟาร์มเห็ด ก็ผมเขียนบอร์ดของบอร์ด Arduino ครับ ผมใช้ภาษา C บวกบวกของบอร์ด Arduino ผมก็ใช้เซ็นเซอร์ต่างๆ ในการเอามาลองทดลองทำอันนี้ผมก็ทดลองอยู่ประมาณผมไม่รู้เรื่องเลยนะ <laughs> เรื่องเขียนโปรแกรมแต่ว่าผมอยากทำไง ผมก็ทดลองไงครับ ทดลองทำเขียนดูเขียนดูเขียนดูเขียนไปเรื่อยๆ ใช้เวลาประมาณเดือนครึ่งครับ เวลาประมาณช่วงเย็นวัน2-3 ชั่วโมง2-3 ชั่วโมง ลองทดลองผิดลองถูกเขียนโค้ดนั้นใส่โค้ดนี้ก็ได้มาเป็นการรดน้ำฟาร์มเห็ด ผ่านการเงื่อนไขก็คือว่ารดน้ำความชื้นเท่านั้นนี้รดน้ำให้หน่อยนะ ช่วงเวลาเท่านั้นเท่านี้ก็ตอนนี้ผมเสร็จมาแล้ว แล้วผมก็จะขยายระบบให้มันเป็นทั่วฟาร์ม ก็จะเป็น Smart IoT Farmer ที่ผมสามารถพัฒนาระบบเองได้ อันนี้ผมกำลังจะทำให้มันสำเร็จครับการเป็นผู้นำก็คือเสนอครับ มีหน้าที่เดียวคือเสนอแล้วก็ทำให้ดูเท่านั้นเองครับ เราไม่มีหน้าที่ไปสั่งใครได้ทั้งนั้นครับเรียนรู้ของผมเนี่ยถ้าถามว่ามีอะไรบ้างก็เยอะครับ <laughs> อีกหน่อยผมก็จะมีมากกว่านี้อีกเยอะ ตอนนี้ก็มีเห็ดใช่ไหมมีเห็ดมีฟาร์มลูกไม้ก็ ผมจะมีเพาะพันธุ์กล้าไม้ตอนยังไงเสียบกิ่งยังไง ติดตายังไง ผมมีติดตากุหลาบด้วย แล้วก็ต้นไม้ประดับผมก็มีผมมีเครือข่ายอยู่ที่โคราชครับ เป็นเกี่ยวกับ ร้านต้นไม้ประดับ หมายความว่าถ้าเกิดผมทำไม้ต้นไม้ประดับ ผมก็ไปส่งร้านค้าพี่สาวของผมได้ ก็จะมีเครือข่ายอยู่ที่นู่นด้วย แล้วก็มีไก่ไข่ไก่ไข่นี่เป็นไก่อารมณ์ดีครับ ไก่ไข่นี่เป็นแหล่งเรียนรู้อะไร เป็นแหล่งกำเนิดปุ๋ย เพราะอะไรเพราะว่าผมเวลาผมตัดหญ้าครับตัดหญ้าเสร็จแล้วผมจะไปใส่ในเล้าไก่ ในเล้าไก่เสร็จแล้วประมาณ 2 เดือนมันจะกลายเป็นดินปลูก พอดินปลูกเราเอามาผสมกับดินของเรา มันจะกลายเป็นดินปุ๋ย ดินปุ๋ยเสร็จแล้วเราก็มาปลูกต้นไม้ อันนี้ก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้อีกอันหนึ่งเหมือนกันครับ ที่ผมสามารถที่จะถ่ายทอดความรู้เหล่านั้นปลูกเราการส่งเสริมการเกษตรโอ้ยขอให้บอกมาครับ <laughs> บอกมาพี่ป้อมทำอะไรไปครับไปไปถ้าว่างไปได้ครับ ออกบูธได้ให้ความรู้ได้ เป็นวิทยากรได้หมดครับ แล้วแต่ขอให้บอกมาครับ ผมมองว่า เกษตรการทำเกษตรของผมอ่ะมันจะเกษียณได้ยังไง เพราะปกติผู้คนทำเกษตรก็เพื่อที่จะให้ได้เงินใช่ไหมครับ แต่ความหมายคือเกษตรเกษียณได้ยังไง ผมมองว่าต้นไม้เกษียณได้ ถามว่าต้นไม้เกษียณได้ยังไง ต้นไม้ดูแลตัวเองได้ ถ้าปลูกผักผลไม้ ปลูกผักผลไม้เราต้องดูแลเพื่อให้มันสวย เพื่อให้มันดีแล้วเราเอาไปขายถึงจะได้เงิน แต่ต้นไม้ดูแลตัวเองครับ โตขึ้นมาโตด้วยตัวเอง โตด้วยธรรมชาติ ถึงเวลามาผมอายุ 40 50 60 ผมสามารถตัดต้นไม้ เอาไปขาย ตัดไปเรื่อยๆตัดไปเรื่อยๆ เป็นเงินเกษียณ หรือว่าเราจะตัดแล้วก็จ้างคนมาแปรรูปเอาไปขายก็ได้ ผมก็เลยมองว่าการปลูกต้นไม้หรือการอนุรักษ์ต้นไม้อนุรักษ์ธรรมชาติเนี่ยมันเป็นงานเกษตรเกษียณได้ อนุรักษ์ธรรมชาติเป็นเรื่องใหญ่สำหรับผม เพราะว่าผมทำเกษตรแบบเกษียณครับ มีเป้าหมายอย่างหนึ่งครับคือว่าผมอยากทำเกี่ยวกับ เกษตรอินทรีย์ที่เป็นเชิงมูลนิธิด้วยคืออย่างนี้ครับผมอยากจะรวบรวมสินค้าเกษตรจากไทยบ้านคือทุกคนมีพืชผักสวนครัวอยู่ในบ้านแต่ละคนมีพริกมีกะเพรามีมะเขือมีมะกรูดมีอะไรเงี้ยครับเอามารวมๆกันเพื่อที่จะทำเป็นอาหารกลางวันให้กับเด็กๆครับอนาคตที่มันใหญ่กว่านี้ก็คือตอนนี้ผมทำแค่หนึ่งงานใช่ไหมครับอนาคตไปผมจะทำให้มันเป็นศูนย์เรียนรู้ที่มันเป็นเขาเรียกว่าพื้นที่เศรษฐกิจใหม่ก็คือว่าผมจะทำยังไงให้พื้นที่นี้มัน มีการผลิตเพิ่มขึ้นอย่างเช่นมีฟาร์มหมูมีการเรียนรู้ต่างๆเป็นค่ายลูกเสืออย่างเงี้ยครับมีการเดินขบวนหรือว่ามีสามารถที่จะมาค้างแรมได้เพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นอย่างนั้นจริงหมายความว่า คนในหมู่บ้านผมจะมีอาชีพหลายอาชีพมากหนึ่งอาชีพสันทนาการใช่ไหมครับวิทยากรสันทนาการอาชีพแม่ครัวใช่ไหมครับแล้วก็อาชีพแปรรูปโอ้หลายอาชีพมากครับถ้าเกิดผมสามารถทำให้มันเป็นแหล่งเรียนรู้ขนาดใหญ่ได้หรือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สามารถให้รองรับคนจากภายนอกได้จำนวนมากๆมันก็จะทำให้รายได้จากข้างนอกเข้ามาในหมู่บ้านโดยที่เราไม่ต้องออกไปอันนี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมฝันไว้ใหญ่ฝันใหญ่ไว้ก่อนใช่ไหมตอนนี้ทำเล็กๆก่อนแต่ฝันใหญ่เอาไว้จะกี่ปีเสร็จไม่รู้แหละแต่ผมจะทำให้ได้ครับ